สวัสดีค่ะทุกคนที่มีโอกาส ผ่านมาเจอช่อง YouTube ของเรานะคะ Nui Star tarot เราเป็นมือใหม่ เพิ่งเปิดช่องเมื่อวันที่ 11 มกราคมค่ะ หนุ่ยคือชื่อของเราค่ะ เราเกิดราศีกุมค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของช่องก็คือหนุ่ยราศีกุมไพ่ประจำราศีกุมคือไพ่ The Star ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อช่องเราว่า Nui Star tarot ค่ะ สำหรับหลายท่านถ้ามีโอกาสผ่านมาเจอคลิปเรานะคะ ช่องเราตั้งใจจะเป็นสื่อกลางในการสื่อสาร พลังงานดีๆ เราอยากให้ทุกท่านลอง ลุกขึ้นมาท้าทายตัวเองค่ะ ลองค้นหาตัวเอง ทำความฝันของตัวเองให้เป็นความจริงค่ะ เพราะว่า ชีวิตของคนเราเราไม่รู้ว่าจะสามารถ ใช้เวลากับร่างนี้ชื่อนี้ได้มากน้อยขนาดไหนได้นานขนาดไหนค่ะ แล้วก็วันนี้ที่เราตั้งใจจะมาเปิดไพ่ก็คือ จากที่ตัวเราเองได้ลุกขึ้นมาท้าทายตัวเอง เปิดช่อง YouTube เมื่อวันที่ 11 มกราคม เรารู้สึกว่าปีใหม่มันเป็นโอกาสดีๆค่ะ ที่ควรจะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เราไม่ควรปล่อยให้ปีใหม่เป็นเพียงหนึ่งปีที่ผ่านไปผ่านไปผ่านไปค่ะ เมื่อวานเป็นวันเด็กค่ะ ทุกท่านอาจจะมีโอกาสได้แชร์รูปวันเด็กในสื่อต่างๆ แต่ได้เคยถามตัวเองหรือเปล่าคะว่าความฝันในวัยเด็กสิ่งที่เราอยากทำที่สุด ผ่านมาจนเอาเราอายุขนาดนี้ ทุกท่านอายุเท่าไหร่ มีโอกาสได้ทำความฝันของตัวเอง ได้ประสบความสำเร็จหรือยัง กล้าที่จะท้าทายออกมาจาก safe zone ของตัวเองหรือยัง เราเป็นคนหนึ่งค่ะที่เราเพิ่งจะกล้าก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองนะคะ เราอายุเยอะแล้วค่ะ เพราะนั้นเรารู้สึกว่าการที่จะลุกขึ้นมาท้าทายความสามารถของตัวเอง มันต้อง ใช้ความมั่นใจใช้ความกล้า เพราะฉะนั้นวันนี้เราขออนุญาตเป็นสื่อกลางในการเปิดไพ่เพื่อจะสื่อสารกับ Higher Self จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกท่านค่ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวทุกท่าน Higher Self และจักรวาลอยากให้เดือนนี้ทุกท่านลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุกขึ้นมาท้าทายตัวเองในเรื่องของอะไร สิ่งที่ทุกท่านควรจะต้องรู้ในเดือนนี้สำหรับเดือนของการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงเดือนนี้เดือนแรกของปี ทุกท่านจะไปเปลี่ยนแปลงอีกเมื่อไหร่คะ เราจะเปิด3ใบนะคะ เราจะอ่านพร้อม วางพร้อมกันทีเดียว ใบแรกเป็น Three of Wands ค่ะ ใบที่2 Eight of Pentacles ค่ะ ใบที่3 Judgment ค่ะ เราขออนุญาตวางสลับนะคะ เอาไพ่ Judgment ไว้ตรงกลางค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่ Major Arcana ไพ่ Judgment เป็นสิ่งที่ ออกมาบ่งบอกทุกท่านในวันนี้นะคะว่ามันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ความเปลี่ยนแปลงในไพ่ Judgment นะคะ มันคือสิ่งที่มันจะไปสัมพันธ์กับสิ่งที่ ทุกท่านทำมาในอดีตค่ะ ว่าถ้าเราทำเรื่องราวที่ดีๆ หรือถ้าเราพูดในทางธรรมะ คือถ้าเราทำสิ่งที่ดีๆ เราทำกรรมดีมาค่ะ ณ วันที่ทุกท่านเปิดมาดูคลิปเราในวันนี้ หรืออย่างที่เราบอกว่าเราอยากให้เดือนนี้เป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงอะค่ะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ค่ะ มกราคม 2567 ไม่ว่าก่อนหน้านี้ทุกท่านจะทำอะไรมาในปีเก่า ในเดือนนี้ค่ะ ทุกท่านจะได้รับผลของการกระทำของตัวเองอย่างชัดเจนค่ะ ไพ่ Judgment เป็นไพ่ของการพิพากษา เป็นไพ่ของการตัดสินจาก จักรวาลนะคะ จากพลังงานที่เราไม่รู้อะค่ะ แต่สิ่งที่เราไม่รู้ สิ่งที่เราไม่เห็น มันมีอยู่จริงเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้อะค่ะ มัน ในมุมหนึ่ง มันคือสิ่งที่เป็นสัญญาณออกมาเตือนทุกท่านว่าในเดือนนี้ทุกท่านจะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ จะได้รับผลของการกระทำค่ะ จะเป็นเชิงบวกหรือเชิงลบก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านทำอะไรมาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่านทำในสิ่งที่เรื่องราวดีๆมา หรือถ้ามองในอีกมุมหนึ่งไม่ว่าเราจะทำอะไรมาค่ะ อดีตมันเป็นเรื่องของอดีตค่ะ แต่ในเดือนนี้ค่ะ เราอยากให้ทุกท่านลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำในสิ่งที่ ไม่เคยมั่นใจมาก่อน ทำในสิ่งที่ไม่กล้า ทำในสิ่งที่คิดว่า ไม่ เราจะทำได้เหรอ หรือถ้าย้อนไปถึงเมื่อวานค่ะ เมื่อวานคือวันเด็กค่ะ ความฝันในวันเด็ก ในวัยเด็กทุกท่านอยากจะทำอะไร เราอยากให้ทุกท่านลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ท้าทายความสามารถตัวเอง ท้าทายความกลัวของตัวเอง ออกมาจาก safe zone ของตัวเอง ไม่ว่า The Judgment มันจะออกมาตัดสินอะไร มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนยังไม่รู้ค่ะ แต่เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพราะอะไรคะ ไพ่สามไม้มันคือไพ่ของ passion นะคะ ไพ่ไม้คือไพ่ธาตุไฟ เป็นไพ่ของแรงบันดาลใจ passion สิ่งที่จะทำให้เราก้าวผลักดันไปสู่ข้างหน้าได้ ผู้ชายคนที่อยู่ในรูปเขามองออกไปข้างหน้าค่ะ สามไม้คือ passion คือหน้าที่การงาน คือโอกาสใหม่ๆ คือการมองไปข้างหน้าค่ะ ในสามไม้มันเป็นสามไม้ที่พร้อมจะเติบโต เป็นสามไม้ที่พร้อมจะงอกงาม งอกงามไปตามอะไรทุกท่านดูนะคะ ไพ่อีกใบหนึ่ง คือ Eight of Pentacles ค่ะ มันคือโอกาสที่อย่างที่บอกว่าไม่ว่า The Judgment ไพ่ Judgment จะตัดสินอะไรค่ะ แต่ในไพ่ขนาบสองข้างเราถือว่าอันนี้สิ่งที่ ทุกท่านจะได้รับความเปลี่ยนแปลงหรือมีสัญญาณของความเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ค่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ เพราะไพ่ขนาบข้างเป็นไพ่ที่ดีค่ะ ความเปลี่ยนแปลง passion ในหน้าที่การงานสิ่งที่ทุกท่านมุ่งหวังตั้งใจมองหรือคิดว่าจะต้องอยากจะทำมันให้สำเร็จอะค่ะ เดือนนี้ขอให้เป็นเดือนของการเริ่มต้นทำสิ่งที่คิดว่าตัวเองอยากจะทำให้มากที่สุดค่ะ โอกาสมาแล้วค่ะ โอกาสที่จักรวาล โอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ โอกาสที่โชคชะตาตัดสินแล้วหยิบยื่นมาให้ทุกท่านแล้ว ทุกท่านดูภาพ The Judgment นะคะ มันคือโอกาสของความเปลี่ยนแปลง มันคือโอกาสที่ทุกท่านจะได้ นำความฝันทำความฝัน บอกสิ่งที่เป็นตัวเอง บอกสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเอง ให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้ เราจะใช้ชีวิตมาแบบไหน เราจะมีความมั่นใจในตัวเองมากน้อยขนาดไหน เราจะมีความกลัว เราจะมีความกล้ามากน้อยขนาดไหน ปล่อยมันเป็นในเรื่องของอดีตค่ะ มันถึงเวลาของความเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ คนที่อยู่ข้างล่างเนี้ยค่ะ ถ้ามันเป็นภาพของการเฉลิมฉลองโอกาสดีๆ เขาอ้าแขนรับโอกาสดีๆค่ะ ถ้าคุณไม่เปิดรับโอกาสดีๆ ในเดือนแรกของปี คุณจะรออีกเมื่อไหร่คะ คุณจะรอปีใหม่หน้าล่ะคะ ปีใหม่มันผ่านมาแล้วนานขนาดไหนคะ เราบอกเลยนะคะว่าอันนี้เราขอเป็นกำลังใจให้กับ หลายๆคนที่มีโอกาสผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nui Star tarot ค่ะ เราเปิดช่องนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นความตั้งใจ เป็นความมุ่งหวังที่จะสื่อสาร เป็นสื่อกลางพลังงานดีๆ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ทำความฝันของตัวเอง ชีวิตคนเราไม่รู้ว่า จะใช้ชีวิตนี้ชื่อนี้ในความเป็นเราในวันนี้ได้นานขนาดไหน เราใช้เวลา ที่ผ่านมาตลอดชีวิตอะค่ะ มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเราได้มากน้อยขนาดไหน เราใช้ชีวิตตามความฝัน ใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเราเป็นแบบนั้นอยู่อะค่ะ มันถึงเวลาที่เราต้องกลับเข้ามาสู่เส้นทางของตัวเอง หาความฝัน หาความมุ่งมั่นให้เจอค่ะ ไพ่ใบนี้มันคือโอกาสที่สวรรค์ โอกาสที่จักรวาลหยิบยื่นมาให้คุณแล้วนะคะ เป็นมือที่หยิบยื่นโอกาสมาให้ทุกท่านแล้วอะค่ะ ไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ ไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่ของเงิน คือไพ่ของความหนักแน่นมั่นคง ถ้าทุกท่านเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่เดือนนี้ เรามั่นใจค่ะว่าในความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น มันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทำให้ทุกท่านได้มีโอกาส พัฒนาตัวเองอยู่ในเส้นทางที่ใช่ ทำความฝัน ทำ passion ของตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ อย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านเนิ่นนานไปอีกปีหนึ่งนะคะ ไพ่พลังงานออกมาดีมากค่ะ เราอยากให้ทุกท่านใช้โอกาสเดือนแรกของปีเป็นการเริ่มต้นพลังงานใหม่ๆค่ะ 3 ใบนี้ไพ่ทาโร่ออกมาบอกขนาดนี้เรา อยากให้ทุกท่านลองเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ มันถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ มองไปข้างหน้า ชัดเจนกับความฝัน ชัดเจนกับความเป็นตัวเอง กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ ทุกคนต้องมีก้าวแรก ก้าวที่กล้าเสมอค่ะ พอก้าวไปแล้วอะค่ะ 1เหรียญมันจะสามารถพัฒนาไปอีกกี่เหรียญก็ได้ค่ะ ที่ทุกท่านสามารถทำให้มันเป็นจริงได้นะคะ ขอให้เดือนนี้มกราคม 2567 เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดของความเปลี่ยนแปลง เป็นจุดของการที่ทุกท่านสามารถจะตัดสิน สามารถที่จะเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ค่ะ ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร อยากจะทำอะไรมากที่สุดในเดือนนี้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเปิด ไพ่ Wisdom of Oracle นะคะ ว่า ในเดือนนี้ จักรวาล Higher Self และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวทุกท่านต้องการจะสื่อสาร ต้องการจะบอกอะไรกับ ทุกท่านมากที่สุดค่ะ อันนี้เราก็จะเปิด 3 ใบนะคะ ใบแรกค่ะ มองไม่เห็นค่ะ ยังวางไม่ถูกตำแหน่งนะคะ ใบที่2ค่ะ ใบที่3ค่ะ ไพ่ใบแรกออกมาคืออันนี้ค่ะ คือคำถามว่า why ค่ะ เป็นคำถามที่ Higher Self สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลต้องการถามทุกท่านค่ะว่าทุกท่านลังเลอะไรอยู่คะ มีข้อสงสัย มีความไม่มั่นใจในเรื่องของอะไรเหรอคะ ในรูปนี้ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ หรือเป็นใครก็ได้แล้วแต่ไม่สำคัญค่ะ จะเห็นว่าทำไมไม่มั่นใจคะ เพราะสิ่งที่เขากำลังยื่นมือไปแตะยื่นมือไปหยิบ มันคือตำรา มันคือหนังสือที่มีปีกอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่จักรวาล มันเป็นสิ่งที่โชคชะตา มันเป็นสิ่งที่เป็นของคุณนะคะ แค่คุณยังไม่กล้าที่จะเอื้อมมือ ไปหยิบโอกาส ไปคว้าสิ่งที่เป็นของคุณมาค่ะ เพราะอะไรคะ คุณลองถามตัวเองสิคะ ทำไมคุณถึงไม่กล้าที่จะเอื้อมมือไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่าน มาเปิดดูว่าในหนังสือเล่มนี้เขาต้องการจะบอกอะไร มีสิ่งอะไรบ้างที่คุณควรต้องรู้คะ เลขใบนี้เป็นใบที่ 31 3บวก1คือ 4 ค่ะ มันคือพลังงานของ Creator มันคือพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ต้องการมาบอกคุณค่ะว่าคุณกลัวอะไรคะ คุณไม่มั่นใจอะไรคะ คุณเห็นแสงสว่างที่มันมาด้านนี้ไหมคะ มันคือแสงทอง มันคือแสงแห่งความหวังค่ะ มันคือความสดใสที่รอคุณอยู่อะค่ะ คุณยังไม่กล้าเหรอคะ คุณยังไม่มั่นใจในตัวเองเหรอคะ หรือแม้กระทั่งธงที่อยู่ด้านบนนะคะ มันคือบรรยากาศของความสดใสอะค่ะ โอกาสรอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณไม่คว้าโอกาส ไม่ยื่นมือไปเปิด ไปหยิบ ไปจับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าค่ะ คุณจะรอให้สิ่งเหล่านี้โอกาสดีๆเหล่านี้มันหลุดมือไปเป็นของใครเหรอคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ไม่ต้องสงสัย ไม่ต้องมีข้อคำถามค่ะ คว้าโอกาสลงมือทำ แล้วคุณดูไพ่อีก2ใบนะคะ มันเป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ ถ้าคุณไม่กังวล คุณไม่สงสัย คุณไม่กลัวค่ะ คุณใช้ชีวิตให้มันยืดหยุ่น ให้มัน flexible อะค่ะ ปรับตัว balance ให้ได้ เหมือนถ้าคุณฝึกโยคะใหม่ๆ หรือถ้าเกิดคุณเป็นแบบเล่นกีฬา ยิมนาสติก หรือยามที่จะออกกำลังกายอะค่ะ การ flexible คือการยืดหยุ่น คือการปรับสมดุลของชีวิตให้ได้อะค่ะ คุณต้อง balance เรื่องราวในชีวิตของตัวเองให้ได้อะค่ะ พื้นด้านล่างมันคือสีเขียวอะค่ะ มันคือเส้นลวดลายต่างๆ คุณสามารถที่จะยืดหยุ่น flexible หรือปรับสมดุลในร่างกายของคุณได้อะค่ะ ว่าคุณจะทรงตัวแบบไหน คุณจะใช้ชีวิตแบบไหน ให้คุณ happy แล้วมีความสุขที่สุดอะค่ะ ไม่เสียหลัก ไม่ลื่นล้ม ไม่ตกลงมาค่ะ การที่คุณจะทรงตัวแบบนี้อยู่ได้ นั่นแปลว่าคุณต้องฝึกฝน คุณต้องมั่นใจ คุณต้องพยายาม คุณต้องหมดข้อสงสัย หมดความกังวลในตัวเอง หมดความไม่มั่นใจในตัวเองว่าจะทำได้หรือไม่ได้ ชีวิตมันคือทักษะค่ะ ชีวิตมันคือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละวันค่ะ ชีวิตมันเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราแค่ทำทุกวันในชีวิตเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้เรามีความยืดหยุ่น ให้เราเข้าใจโลก ให้เราเข้าใจความเป็นตัวเรา ให้เราสามารถปรับสมดุลของร่างกายเราได้ ให้เราใช้ชีวิตนี้ร่างกายนี้ ในความเป็นตัวเราได้มีความสุขที่สุดอะค่ะ มันเป็นภาพผู้หญิงที่ ดูแฮปปี้มากนะคะ การที่คุณจะทรงตัวอยู่ ในท่านี้ได้นะแปลว่าคุณต้องฝึกฝน คุณต้องมีความมั่นใจ เหมือนถ้าคุณเรียนโยคะ คุณก็รู้ว่าศาสตร์ของโยคะมันคือการปรับสมดุลร่างกายความคิดจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เดือนนี้ขอให้เป็นเดือนของการเริ่มต้นที่จะปรับเปลี่ยน เรื่องราวชีวิตร่างกายความคิดจิตวิญญาณให้เป็นหนึ่งเดียวกันให้ flexible ได้ ให้พร้อมที่จะเข้าใจทั้งในเรื่องราวของสิ่งที่คุณต้องเผชิญในชีวิตจริง ปรับสมดุลในชีวิตให้ได้อะค่ะ ความสดใสรออยู่นะคะ จะเห็นว่าทั้งสองใบเนี้ยมีธงอยู่ด้านบน ไพ่ใบนี้เป็นใบที่ 19 9บวก1คือ 10 ค่ะ ทุกอย่างมันคือ judgment ค่ะ ถ้าเรา รวมเลขนะคะให้เป็นเลข หลักเดียวอะค่ะ คุณก็จะเริ่มจาก 0 นับไปจนถึง 10 ค่ะ แล้วมันก็คือการวนลูปกลับมาเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คือการของเดือนของการตัดสินค่ะ The Judgment กับไพ่ใบนี้ค่ะ มันถึงเวลามันครบรอบของการที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วค่ะ เลข 10 มันคือคุณทำทุกอย่างถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ นับถึง 10 แล้วค่ะ คุณจะนับต่อไปเรื่อยๆถึงเมื่อไหร่คะ ถึง100ถึงพัน 10,000 มันเหนื่อยเกินไปไหมคะ หรือบางทีมันถึง 10 แล้วค่ะ คุณก็เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ คุณวนลูปในเรื่องราวชีวิตตัวเองมานานมากน้อยขนาดไหนแล้วคะ ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ลุกขึ้นมาค้นหาเส้นทางที่ใช่ ลุกขึ้นมาทำความฝันของตัวเอง ใช้ชีวิตให้ flexible ใช้ชีวิตให้มีความสุข เปิดรับปีใหม่ด้วยพลังงานดีๆ พลังงานบวก energy ดีๆ ค่ะ ชีวิตเป็นของคุณค่ะ ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้นะคะ ไม่มีใครทำให้ชีวิตคุณดูสมดุลและมีความสุขได้นอกจากตัวคุณค่ะ แล้วคุณดูไพ่ใบนี้นะคะ ทุกคนดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งใบที่ออกมาต้อนรับพลังงานปีใหม่ได้อย่าง น่ารักมาก สดใสมากค่ะ <coughs> คุณเห็นสายรุ้งที่อยู่ด้านบนไหมคะ เราไม่ได้เห็นรุ้งกินน้ำกันบ่อยนะคะ ฤดูกาลของโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงบ่อย การได้เห็นรุ้งกินน้ำเรารู้สึกว่ามันคือ สัญลักษณ์มันคือทรายโอกาสของการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ฟ้าหลังฝนมันสดใสไงคะ ไม่ว่าปีที่แล้วคุณเจอเรื่องราวแย่ๆอะไรมาใน 360 กว่าวันค่ะ แต่ปีนี้ปีใหม่แล้วค่ะ เดือนแรกของปีเราอยากให้คุณใช้พลังงานของความสดใส จำบรรยากาศของการเฉลิมฉลองความสุขในช่วงปีใหม่เอาไว้ค่ะ เวลาที่คุณต้องเดินต่อไปอีก 11 เดือนหลังจากนี้ค่ะ คุณควรต้องใช้พลังงานความหวังความสดใสแบบพลังงานของเรนโบว์ พลังงานของสายรุ้งค่ะ แล้วภาพอันนี้เขียนบอกว่า Milk and Honey ค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่เดือนนี้เดือนแรกของปีนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ จากจักรวาล จากพลังงานที่เรามองไม่เห็น คุณจะได้รับความสุข ความอิ่มเอิบ ความอุดมสมบูรณ์ แฮปปี้ มีความสุข เหมือนช้างน้อยตัวนี้ค่ะ เหมือนลูกช้างอันนี้ค่ะ แฮปปี้ คุณนึกถึงลูกช้างอะค่ะ เวลาเขาลงไปเล่นน้ำในลำธารนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดูแล้วมีความสุข สดใส ใช้พลังงาน energy เหมือนพลังงานของวันเด็กที่ผ่านมาค่ะ เวลาเรานึกถึงวันเด็กวัยเด็ก เราจะมีความสนุกความสดใส เราไม่วิตกกังวล เราไม่กลัวว่าเราเดินไปแล้วเราจะล้มไหม เราไม่กลัวว่าถ้าเราหกล้มแล้วเราจะเสียหน้าไหม เรากล้าที่จะบอกความรู้สึกของเราออกมาอย่างชัดเจนที่สุดว่าเราดีใจเราเสียใจเราร้องไห้เราอยากกินขนม เราไม่อยากไปโรงเรียน เราอยากจะเป็นตัวเองยังไงก็ได้ในความเป็นเด็กอะค่ะ เราอยากให้ทุกท่าน เอาพลังงานของความเป็นเด็ก ลองทบทวนตัวเองว่าชีวิตที่ผ่านมาถึงวันนี้ปีใหม่ในปีนี้ค่ะ 2567 ทุกท่านใช้ชีวิตด้วยพลังงานแบบไหน ทุกท่านใช้ชีวิตแบบไหน มีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากันค่ะ เพราะฉะนั้นปีใหม่เราขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ทุกท่านเริ่มต้นใช้ ชีวิตในปีใหม่ด้วยความสดใสด้วยความหวังของสายรุ้งอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ สายรุ้งอาจจะเป็นตัวแทนของความมุ่งหวัง สิ่งที่คุณอยากทำอาจจะมีหลายอย่างก็ได้ค่ะ ขอให้ทำทุกอย่างในสิ่งที่คุณอยากจะทำให้ได้อะค่ะ เลือกในเส้นทางที่เป็นตัวคุณค่ะ พลังงานออร่าในตัวคุณจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ ในสีรุ้งเนี่ยค่ะ คุณอยากให้ตัวเองเฉิดฉายเป็นพลังงานที่มีความสุขมีความสดใส คุณอยาก บ่งบอกความเป็นตัวเอง ในไพ่สามไม้ คุณอยากจะให้โอกาสที่มาถึงคุณ คุณอยากจะบอกความเป็นตัวเองให้คนอื่นรับรู้ด้วยพลังงานแบบไหน ขอให้ปีใหม่เป็นปีของการเริ่มต้นใหม่ เดือนแรกของปี ไพ่ที่ออกมาพลังงานวันนี้ดีมากนะคะ เราเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนเริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุข ด้วยความสำเร็จ ด้วย energy ที่หมด ความสงสัย หมดความไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ โอกาสรอคุณอยู่ค่ะทำไมคุณไม่ไขว่คว้าทำไมคุณไม่หยิบยื่นคะ ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวคุณเองค่ะ ค้นหาตัวเองให้เจอค่ะว่าเราอยากทำอะไรมากที่สุด ในช่วงชีวิตนี้ในความเป็นเรา กล้าที่จะก้าวออกมาจาก safe zone ของตัวเองค่ะ ขอให้ เดือนแรกของปีมกราคม 2567 เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับทุกคนค่ะเรากล้าพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรคะ เราได้รับ feeling ของความรู้สึก ความสุขมาแล้วเต็มๆเพราะอย่างที่บอกว่าเราลุกขึ้นมาเปิดช่อง YouTube ครั้งแรกในวันที่ 11 มกราคมค่ะ เราทำเพราะเรารู้สึกว่าอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำเราอยากจะมีช่องเป็นของตัวเองเราอยากจะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารความรู้สึกพลังงานดีๆให้กับทุกท่านที่ผ่านมาเจอช่อง Nui Star ทาโร่ค่ะแล้วเราก็ก้าวผ่านความกลัวนั้นมาได้แล้วค่ะเราเปิดช่องวันที่ 11 แล้วก็เราเพิ่งเห็นว่ามีผู้กดติดตามเราแล้ว1คนค่ะ เราดีใจมากนะคะแล้วเราจะบอกทุกท่านว่าในวันที่ 11 ที่ผ่านมาค่ะเราเปิดอีกหนึ่งช่องทาง TikTok ค่ะใช้ชื่อเดียวกันค่ะ Nui Star ทาโร่ค่ะ แล้ววันนี้ก่อนที่เราจะอัดคลิปทาง YouTube อะค่ะเราอัดทาง TikTok มาก่อนเพราะว่า TikTok จะใช้เวลาสั้นกว่านะคะใน10นาทีนั้นค่ะเราตั้งคำถามคล้ายๆกันค่ะว่าในเดือนนี้เราอยากให้ไพ่บอกทุกท่านที่มีโอกาสผ่านมาเจอเราไม่ว่าจะทาง TikTok หรือทาง YouTube อะค่ะ สิ่งที่ไพ่ออกมาเหมือนกันนะคะถ้าลองไป search หาหรือตามเราในTikTok ค่ะ Nui Star ทาโร่ทุกท่านจะเห็นว่าไพ่3ไม้หรือไพ่ Three of Wands นะคะเป็นไพ่ที่ออกมาซ้ำกัน เพราะฉะนั้นมันบ่งบอกว่าอะไรคะ มันบ่งบอกว่ามันถึงเวลาแล้วค่ะที่เราอยากให้ทุกคนที่ผ่านมาเจอ คลิปของช่องเรา Nui Star ทาโร่ค่ะ ทุกคนสามารถทำความฝันทุกคนสามารถสื่อสารความเป็นตัวเองทุกคนสามารถจะประสบความสำเร็จได้เสมอค่ะขอให้ กล้าที่จะออกมาจาก safe zone ของตัวเอง มั่นใจค่ะ ขอให้สนุกกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ค่ะเราเปิดช่องด้วยความสนุกเรารู้ว่า เราทำช่องนี้เพื่ออะไร ทุกอย่างมันต้องเป็นไปในแบบ step by step ค่ะแล้วเราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอช่องของเรา Nui Star ทาโร่ในวันนี้นะคะ ขอให้เดือนแรกของปีใหม่ เป็นเดือนของความเปลี่ยนแปลงเป็นเดือนของ พลังงานดีๆ ที่ทุกท่านจะได้รับคำตอบจากจักรวาล เพื่อค้นหาตัวเองใช้ชีวิตให้เป็นตัวเอง ให้มีความสุข ให้สนุก ให้สดใส ให้ปรับสมดุลในชีวิตให้ได้ค่ะหนึ่งเหรียญที่ออกมาจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงในชีวิตของทุกท่านไปเรื่อยๆค่ะ เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปของเราในวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี และได้พบกับความเปลี่ยนแปลง ได้พบกับเส้นทางที่ใช่ ได้มีความสุขกับความเป็นตัวเองในเดือนแรกของปี เริ่มต้นดีชีวิตก็จะดีนะคะ ขอให้กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ค้นหาตัวเองให้เจอค่ะ Nui Star tarot เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเสมอค่ะ ฝากช่องของเราด้วยนะคะ ฝากกดตามกด Subscribe และถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีช่วยแชร์ต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ